สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยู่กับเซฟนะคะในเกม SiamRun นั่นเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเกม SiamRun นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็เอ๊ะทำไมตอนนี้ตัวละครเซฟมันไม่ <laughs> เป็นน้องกล้วยนะวันนี้นะคะ ก็อยู่กับ8 bahtz นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่า SiamRun ของเรานะคะมี อะไรกันบ้างเนาะแล้วก็ map เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่เหมือนจะนะคะนี่เป็น single player นะคะ เล่นคนเดียวก่อนเนาะ นี่มีเป็นเหมือนทางเข้าให้เข้าค่ะทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่า2ประตูนี้ต่างกันอย่างไรบ้างเนาะอ่ะเราวิ่งทะลุมิติกันไปเลย เอ๊ะอุ๊ยเอ๊ะ เวลาจับแล้วทุกคนนี่น่าจะเป็นแบบวิ่งแน่ๆเลยค่ะอันนี้คือแบบที่1นะคะ อุ้ย อุ้ยถ้าใครเคยเล่น Trail Runner นี่คือใช่เลยทุกคน เอ้ยเฮ้ย อ้าวโหตกนานมาก โอ้โห respawn ไม่ได้เร็วด้วยนะคะ โอ้โหโอ้โห ดู top player ก่อน top player นะคะนี่มี top player ด้วย โห ทุกคนมาดูกัน วิ่งแล้วนะคะต้องรีบ <laughs> แล้วเซฟติดตรงนี้ จะรอดไหมเนี่ยแม่ โอเค ตัวต่อไป โหโหทุกคน เฮ้ยผ่านไปแล้ว1 นาที โหเขาทำสถิติไว้3 นาทีกันนะทุกคน ไปครับ เอ้ย โอเคโหอันนี้เป็นมัชเมลโล่นี่ไงเนี่ย โหโอ้โห ตายตายตายเขาวงกตเลย โอ้โหโอ้โหทุกคนแล้วแบบ ฉันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าแบบเล่นกับเพื่อนนี่สนุกเลยนะ วิ่งแข่งกับเพื่อน โหยแบบยิ่งกว่าเขาวงกตอีกอะแล้วคือถ้าเกิดวิ่งด้านบนได้ก็คือจะดีมากเลย เอ๊ะทางนี้ก็ออกไม่ได้ ฮะ อ้าวแล้วมันออกทางไหนอะ เอ๊ะเราต้องวิ่งวนปะ เดี๋ยวเราดูนะทุกคน โอ้โห2 นาทีแล้ว มันไปไหนไม่ได้เลย ไหนลองดูสิ โหเราจะออกจากตรงนี้ได้ ตอนไหนเนี่ย จะ3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว โอ้โห <laughs> แม่ ยากจัด โอ้โห เย้ <laughs> 20 นาที เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อ อันนี้คือ ทุกคน เรา finish ไป 20 นาที เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูแมปที่2กันว่าจะใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่กันทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ โอ้โห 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 นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เกมนี้ทำให้ฉันเป็นบ้า ไปครับไปครับค่อยๆไปค่อยๆไป นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอามา ไปไปไป รู้สึกว่าถ้าเป็นทางที่มีก้อนหินจะทำให้เราแบบไปง่ายปะ เออ คนเราจะถึงเส้นชัยแล้ว เอถึงเส้นที บอกเลยนะคะว่านับเป็น2ด่านที่ค่อนข้างหินแล้วก็โหดมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของแมป SiamRun นะคะทุกคนก็ใครนะคะถ้าแบบว่ารู้สึกเป็นคนไม่หัวร้อนนะทุกคนก็มาลองเล่นกันได้เลยนะคะหรือใครอยากจะลองของนะมาลองกันเลยนะคะในส่วนของทั้งแมป1และแมป2นะคะของ SiamRun นะคะทุกคนเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หกอ่ะ ถามกู